ถ้าแพลนกล้องเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ย สุดยอดอะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคน นี่จ้า งามมาก เป็นดง นี่งามจ้ะ เอาไปด้วย เดี๋ยวจะใส่ชื่อไว้ให้นะคะ ทุกคน กินกับแจ่วค่ะ กินกับแจ่วอร่อยดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ย่าพามาทะเลนะคะ เราจะมาดูว่าที่ทะเลใกล้ๆบ้านพี่ย่าเนี่ย มีผักอะไรให้เราเก็บที่จะสามารถไปทำเมนูตอนเย็นนี้ได้นะคะ ยังไงฝากช่อง Tanya Diary's Life เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากตั้มไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ย่าด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ ตามพี่ย่ามาเลยจ้า ผักชนิดนี้ภาษาแดนส์หรือภาษาเดนมาร์กเรียกว่า Strandarv Strandarv ไม่ได้ออกเสียงว่า hour นะคะ แต่ออกเสียงว่า Strandarv hour ผักชนิดนี้นะคะ รสชาติจะคล้ายๆแตงกวานะคะ มีน้ำฉ่ำค่ะ อร่อยดีค่ะ กินกับแจ่วกับป่นของเรา กินกับส้มตำก็ได้แล้วแต่คนชอบจ้ะ ตัวนี้เป็นผักโขมทะเล ผักบุ้งทะเลนะคะ เยอะมาก เต็ม strand เลยนะคะ strand แปลว่าทะเลนะคะที่นี่นะ แต่รู้สึกว่าเขาออกดอกแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าเขายังอ่อนอยู่นะจ๊ะ อันนี้เอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อยค่ะ รสชาติจะออกเค็มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ทะเลเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้แทนผักบุ้งได้เลยจ้า รู้สึกว่าอันนี้ที่พี่ย่าให้ดูทีแรกอะ่ะ เดี๋ยวพี่จะใส่ชื่อไว้ให้เนาะ อันนี้ก็กินได้เช่นเดียว อันนี้จะเป็นผักผักโขมธรรมดานะคะ ที่เอาไปผัดนะคะ เขาจะเกิดอยู่ใกล้ๆกับผักโขมทะเลตัวนี้ค่ะ สามารถนำไปผัดใส่กันได้ค่ะทุกคน ตรงนี้ค่ะ ที่พี่ย่าชอบเก็บ พี่ย่าจะเก็บแบบยอดอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ยยอดอย่างเงี้ยพี่ย่าจะเก็บ เนี่ยจ้ะ มันเขาผสมกันนะเนาะ ผักโขมปกติ ผักโขมธรรมดานี่เขาจะออกมีสีนวลๆด้านล่างนะคะ ทุกคนตุยๆนวลๆนะคะ อันนี้ก็คือผักโขมทะเล ตัวนี้อร่อย ถ้าถามพี่ย่าว่าระหว่างผักโขมทะเลตัวนี้ กับผักผักโขมตัวนี้อะไรอร่อย อันเนี้ยเอาไปทำอบชีสอร่อยมากนะคะ ส่วนผักโขมทะเลผัดน้ำมันหอยอร่อยที่สุดในสามโลก อร่อยมากแนะนำค่ะตัวนี้ค่ะ เป็นดงเลยค่ะทุกคน ตัวเนี้ย พี่ว่าพี่ย่าว่าเอาไปแกงอ่ะ อร่อยมากเลยจ้ะ ไปแกงแทนผักผักผักขมบ้านเราอ่ะเนาะ ตัวนี้อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ แต่จะว่าไปอันเนี้ยผัดอร่อย เป็นดงเลยค่ะทุกคน มันเยอะมากจริงๆค่ะ มันเยอะจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็คืออยู่ติดกับทะเลอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปลอดสารเคมีปลอดสารพิษนะคะทุกคน คือเราสามารถเก็บไปกินได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ย พี่ย่า พี่ย่าชอบกินผักขมปกติแบบนี้ด้วย อ้าว เขาทำไมมียอดตีนตุ๊กแกติดมาด้วย พี่ย่าไม่เอานะคะ ยอดตีนตุ๊กแกไม่เอาค่ะ พี่ย่าชอบกินผักโขม เนี่ยจ้ะ อ่อนๆเนาะ งามมากเลยจ้ะทุกคน เด็ด อร่อย ไม่ง้อหรอกค่ะ ผักบุ้งบ้านเราอะกินผักทะเลปลอดสารพิษตรงเนี้ย สะดวกสบาย จะมีเก็บให้ให้เก็บกินเฉพาะฤดูนี้นะคะทุกคน ฤดูใบไม้ผลินี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะงามมากค่ะ แข่งกันงามนะคะ งามจริงๆ ทั้งผักบุ้ง เอ้ย ทั้งผักโขมทะเล ผักโขมปกติ แล้วก็ผักบุ้งทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ ทะเล จ้ะ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ชายหาดเนาะ โอ้ย จะงามไปไหน ป๊าด ทุกคนได้ยินเสียงทะเลใช่ไหมจ๊ะ อร่อยค่ะ ผัดตัวนี้ผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก แฟนพี่ย่าไม่ทานนะคะ แต่พี่ย่าทานเพราะว่ามันอร่อยค่ะ พยายาม คือกินได้หมดนะคะ ยอดอ่อนๆ ใครที่ศึกษาเกี่ยวกับพวกผักทะเล หรือว่าไปขัวสูสนะคะ คนที่อยู่ยุโรปนะ แล้วเราจะรู้จักผักที่อร่อยอร่อยเยอะมากเลยจ้ะ พอเรารู้จักแล้วเราก็จะติดใจนะคะ ทีนี้ก็มาเก็บไปกินได้เลยค่ะ ปลอดสารเคมีไม่มีพิษอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีใครว่าค่ะ เก็บได้เลยเพราะเป็นวัชพืชค่ะ เก็บได้เลยค่ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นดงกุหลาบค่ะทุกคน ดงกุหลาบทะเลจ้ะ ดูตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆ ตรงนี้สวยมาก ทุกคนดูค่ะ สวยมาก ดู ค่ะทุกคน นี่ค่ะ อ่อนๆ โอ้ย ทุกคนดูนี่ค่ะ ป๊าด เพื่อนๆ เก็บได้เลยนะจ๊ะ ไม่มีใครว่าจ้ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นวัชพืชค่ะทุกคน คือกินได้ค่ะ นะคะ ที่ทะเลก็จะมีคนมาเดินเล่นนะคะ กินได้ทั้งสองอันเลยจ้า โอ้ย งามมากค่ะทุกคน พี่ย่าจะไปผัดตอนเย็นนี้นะคะ ถ้าแพลนกล้องเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะคะ งามมากๆ ทุกคนค่ะ โอ้ย สุดยอดอะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคน นี่จ้า งามมาก เป็นดง ดูความอ่อนของผักบุ้งทะเลค่ะทุกคน โอ้ย อ่อนมาก เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้นะคะ บางยอดก็จะเป็นยอดสีแดงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย งาม อ่อน เด็ดก็แทบหลุดติดมือเรามาเลยค่ะทุกคน ความที่เขาอ่อนมาก งามมาก ยิ่งได้ฝนยิ่งงามค่ะ ทุกคนถ้าใครที่อยู่บ้านอยู่ใกล้ทะเลก็ไปจัดเลยนะคะ พี่ย่าการันตีว่าเขาอร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้ นี่ค่ะ โอ้ดูต้นนี้ ต้นนี้งามมาก อ่อนเขียว ก็งามทุกต้นนะเนาะ อ่อนงามทุกต้นนะทุกคน โอ้ งามงามงามคะน้าทะเลนะคะ มีคนมาเก็บนะคะ เห็นเลยว่ามีคนมาเก็บค่ะทุกคน ปกติคะน้าทะเลเนี่ยพี่ย่าไม่อยากให้หักนะคะ เนี่ยเห็นรอยเขาหักไปเลยค่ะ เด็ดไปเลย อยากให้ใช้มีดตัดตัดเอาค่ะ นี่ยังมียอดอ่อนให้เราเก็บอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ย่าจะเก็บไปด้วยนะจ๊ะ ข้างหน้าเรานี่ก็คือผักขมทะเลล้วนๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ โอ้งามงาม ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ จะเห็นมียอดสีแดงแล้วก็ยอดสีเขียวนะคะ กินได้หมดเลยค่ะ ก็เลือกเก็บเลยว่าเรา อยากกินแบบไหนอะไรยังไงเนาะแต่สำหรับพี่ย่าคือพี่ย่าเก็บไปแค่พอกินของเราเท่านั้นค่ะทุกคน จะไม่เก็บไปเยอะค่ะ อันนี้กินได้ค่ะโอ้งามงาม อันนี้งาม อันนี้งามจ้ะเอาไปด้วย เดี๋ยวจะใส่ชื่อไว้ให้นะคะทุกคน กินกับแจ่วค่ะ กินกับแจ่วอร่อยดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถ้าจะเก็บก็ให้เก็บตรงที่ไม่มีทรายนะคะ แล้วก็เอาไปล้าง คือถึงเขาจะปลอดสารพิษแค่ไหนอะไรยังไง ก็ควรที่จะเอาไปล้างค่ะทุกคน เป็นดงเลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นต้นอ้อนะคะ ตรงนั้นเป็นต้นอ้อ ที่เขาไปใช้แทนหน่อไม้นะ แต่พี่ย่าไม่กินจ้ะ เป็นดงเลยค่ะทุกคนเนี่ยที่เห็นนี่คือ ผักบุ้งทะเลหมดเลยค่ะ เป็นดงเลยค่ะ ใช้แทนผักบุ้งบ้านเรา ผัดไฟแดงอร่อยมาก ผัดน้ำมันหอยยังอร่อยเลยจ้ะ อันนี้เขาเริ่มออกดอกแล้วนะจ๊ะ เขาแก่แล้ว เราก็เก็บที่มันยังไม่ได้ออกดอกเนาะ ล้างมือ ตรงนู้นจะมีคนเล่นน้ำนะคะ แดดแสงแดดก็ไม่มีแต่เล่นน้ำกัน ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะ ทุกคนผักโขมทะเลล้วนๆจ้ะ งามแท้ ป๊าดอ่อนจน คน โอ้โห ทุกคนขางามมาก พี่ย่าจะอดใจไหวไหม พูดสิ หัก คือหักนี่คือติดมือเรามาเลย เพราะอะไร เพราะว่าอ่อนมากอะสิจ๊ะ นี่จ้ะ งามและอ่อน อ่อนและงาม งามและอ่อน พอแล้วมั้งธัญญาเยอะเกินไปไหม เต็มตะกร้าแล้วจ้า คนจ้า ไปค่ะ โอ้โห ดูต้นนี้ นี่ โอ้โห โอ้โห อ่อนมากจ้ะ โอ้ ป๊าดงามทุกคน เก็บเอาแต่ยอด เอาแต่ยอดไปผัดน้ำมันหอย โอ้ย มันก็งามเกิน คุณผู้ชม ผักบุ้งอายนะคะทุกคน บอกเลย กำลังว่าจะพากลับนะคะ มาเจอผักโขมงามๆ เก็บเอาไปซะหน่อยเอาไปผัดรวมกันเนาะ แล้วก็ โอ้ งาม ก็ยังมีผัก ผักโขมปกติธรรมดาที่แซมอยู่กับผักโขมทะเลนะจ๊ะ นี่ก็คือผักโขมเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะใส่ชื่อเอาไว้ให้เด้อ สวัสดีค่ะทุกคน ก็พี่ย่าก็เสร็จจากการเก็บผักเอ่อที่ทะเลแล้วนะคะ ก็ได้มาเต็มตะกร้าเหมือนกัน ก็คือพอกินนั่นแหละค่ะ ก็คือจะผัดได้ประมาณสองครั้งเนาะ พอผัดแล้วมันก็จะยุบลงใช่ไหมคะ ค่ะทุกคนวันนี้พี่ย่าก็พามาค่ะทุกคนยังไง สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ ยังไงฝากตั้มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย มีความสุขในทุกๆวันนะจ๊ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล น้ำมันหอย เอ่อ แล้วก็บริยอง เกลือ น้ำมันงาค่ะ แล้วก็พี่ย่าก็จะใส่ ถั่วลงไปนะคะ พี่ย่าชอบกินถั่วค่ะ ผัดอะไรก็แล้วแต่ พี่ย่าจะใส่ใส่น้ำลงไปให้เขามีน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วพี่ย่าก็จะใส่ถั่วลงไป ปกติถั่วบางคนเขาก็จะไปผัดก่อน แต่พี่ย่าไม่ผัดนะ ก็จะใส่อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ปรุง ปรุงเลยจ้ะทุกคน เนี่ยพอผักเขายุบก็ปรุงได้เลยจ้ะ นี่ค่ะ พี่ยาก็จะจัดการปรุงนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานค่ะ พร้อมรับประทานค่ะทุกคน